สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนแล้วก็สบายดีผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ บ่าวแพงก็ สิมาแจ้งข่าวเนาะพี่น้องเนาะข่าวดีของสาวพรทิพย์มื้อนี้บ่าวแพงก็ได้โทรนัดเพิ่นแล้วพี่น้องโทรนัดเพิ่นมาแล้วเนาะ ข่าวดีเรื่องบานประตูเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิได้บานประตูแล้วเป็นบานประตูน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ก่อนอื่นบ่าวแพงก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะ ไปทางคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เด้อเนาะที่ซอยเหลือเข้ามาครั้งนี้ และก็หลายๆครั้งแล้วพี่น้องซอยถึงวงกบซอยถึงบ้านเนาะอาหารการกินทางคุณแม่ก็ซอยมา ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะบ่าวแพงก็ดีใจแทนสาวพรทิพย์เนาะ วันนี้บ่าวแพงก็โทรนัดเพิ่นแล้วพี่น้องโทรนัดเพิ่นสิไปเลือกบ้านมื้อนี้ บ่าวแพงก็เลยสิมา เป็นคลิปพิเศษเนาะบ่าวแพงก็สิมาขอบคุณ คุณแม่เนาะ ที่ว่าซอยเหลือเบิดสุขุสุคนทั้งแม่น้องลิงแล้วก็ทั้งสาวพรทิพย์เนาะ สาธุเด้อคุณแม่ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อเฮ็ดหยังก็ให้ร่ำให้รวยเนาะค้าขายก็ขอให้แม่ ค้าขายง่ายเนาะคล่องแคล่วแล้วก็ ขายดิบขายดีเด้อเนาะมื้อนี้ แพงก็บ่มีหยังตอบแทนพี่น้องเห็นแม่น้องลิง บ่ได้ไปกรุงเทพบ่าวแพงก็ดีใจเนาะเพิ่นสิได้อยู่ พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็พร้อมด้วยครอบครัวของเพิ่นแล้วก็สาวพรทิพย์ก็ ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าได้บานประตู ได้วงกบหน้าต่างเนาะ แล้วก็หลายๆอย่างเนาะผู้ใหญ่ใจดีซอยมาตลอดแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ ไปทางคุณแม่ละไม้เนาะแล้วก็พี่อำพรเนาะที่ซอยสาวพรทิพย์มาโดยตลอด กับคุณแม่อานงเนาะหลายๆคนพี่น้องที่ซอยเขามาทาง บ่าวแพงเนาะ บ่าวแพงก็ดีใจหลายเนาะที่ได้เป็นสะพานบุญให้เบิดทุกท่านเนาะผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคน บ่าวแพงก็บ่มีหยังตอบแทนแหละพี่น้องเอ้ยนอกจากสิเฮ็ดคลิปดีๆให้เบิ่งตลอดไป ก็ซอยหลายผู้หลายคนเนาะคุณแม่ละไม้กับพี่อำพรก็ซอยถึงบ่าวแพงเนาะแล้วก็ซอยถึงแม่น้องลิงเนาะ บ่าวแพงก็ดีใจเนาะวันนี้ก็บ่าวแพงก็สิเริ่มย่าแนวพี่น้องทางหลังนี่น้องแต่งกำลังเคลียร์พื้นที่เนาะแพงก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่ละไม้กับพี่อำพรเนาะเรื่องหน้าต่าง กับกะโหลกับปูนเนาะ แล้วก็ขอขอบมกขอบใจไปทางไอพรหลายๆเด้อเนาะที่ซอยเรื่องสี แล้วก็ ทรายเนาะแล้วก็ อีกคนคนหนึ่งเนาะก็คือคุณพ่อสุเนศเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อทั้งคุณพ่อที่ให้ค่าสร้างเนาะเหลือจากค่าสร้างค่าปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อยบ่แพงก็สิไปซื้อปั่นลมเนาะมาใส่ แพงก็ขอขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ นี่ก็เราเบิ่งเราส้มพี่น้องบ่าวแพงก็โทรนัดสาวพรทิพย์มาแล้วเนาะสิไปเลือกบานประตูนำกันมื้อนี้ก็ เพิ่นว่าตอนสวยๆสิมาเนาะบ่าวแพงก็สิเคลียร์พื้นที่แล้วก็สิให้น้องแตงกับบ่าวแสงพากันยาแนวบ่าวแพงก็สิไปพุ่นพี่น้องแยกกันเฮ็ดเนาะถ้าสั่นงานมันสิบ่สำเร็จไวเนาะบ่าวแพงก็สิไป ซอยสาวพรทิพย์เลือกเนาะรอเบิ่งรอส้มเด้อ ว่าสิได้บานใดเนาะพี่น้องพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเรียบร้อยเนาะสาวพรทิพย์ก็มาแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีบ่าวแพงมาสุขุทุกคน
สิมาเลือกบาน
กำลังสิไปเลือกบานพี่น้อง ขึ้นอยู่บ่
ตัว
ใช้ตัวใดนี่
น่าสิเป็นตัวใดน้อ ตัวนี้แหละ
หนึ่งเมตรนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งเมตร
หก ตัวนี้แหละน่าสิเป็นตัวนี้ พี่น้องกำลังเลือก
ท้องเหลืองมันก็เลยพอ
เลือกเลือกให้ให้เรายกให้นะ
เออ
ปัดให้เจะคล้าของนะ
แม่น
เป็นหนึ่งเมตร
สาวพรกำลังมาเลือกพี่น้อง ก่อนอื่นบ่าวแพงก็
อะไรตรงกลาง
แม่
ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์หลายๆเด้อเนาะที่ซอยเข้ามาครั้งนี้
ขอขอบคุณขอบคุณเด้อคุณแม่เด้อขอให้คุณแม่อยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนเด้อ ดีใจหลายแม่
อืม
นี่นี่ตัวบะแตก
เพิ่นสิเอาแบบหกตาพี่น้อง
ก็ดีบ่
ตัวนี้บะแตกเนาะ
สาวพรทิพย์ ราคาบ้านกะสามร้อยห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นลดให้
มีตำนี้หน่อยหนึ่งระยะมัน
เหลือสามร้อยพี่น้อง
มันแมงมัน
สามร้อยห้าสิบทั้งเบิดกะสิบสี่บ้านพี่น้อง
แม่
ของสาวพรทิพย์
ตัวได้นาวคันตัวได้เอาได้จะออก
เบิ่งดูเบิ่งดูเป็น
แต่ว่าเพิ่นลดให้เนาะปกติเพิ่นขายสามร้อยห้าสิบ
แค่นี้มัน มันไม่ได้แตก
เพิ่นลดให้ก็เหลือสามร้อยบ่แพงก็ดีใจเพราะว่า
ว่าแล้วมันมันหลุมเนาะมันบริตา
มาซื้อนำเพิ่นบ่อยๆพี่น้องเพิ่นก็มีส่วนลดให้
ตรง เอาไปไว้อยู่ผม
ขอบบุญขอบคุณเนาะคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์หลายๆเด้อ
เอาตัวนี้
ขอให้คุณแม่อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่
ตัวนี้ มันหอยดำที่อันนั้นนะ
คอยไม่ได้เจอนะ ไม่มีปัญหาตัวนะ
ตัวนี้
มาทางล่างพอ
เบิ่งเอา
ก็ได้บอลนะใช่ไหมพอบอลได้ทับกันหรอก
บ่เอาตัวนี้มันมีแมงข้างใน
ห่อยังดำๆเอาถ่านมาถูบ่
บ่มันอันน่ะมันมาอันเด้มันบ่แห้งแล้วมันมาน่ะมันตกเน่าบัดนี้
มันน่ะ
อืม
บานมันบ่แห้งนี่งามตัวนี้
เออตัวนี้งาม อ้าวบ่สดมันยามันบ่
เอาบ่ สนไว้
สนนะน้อยเดียวหนึ่ง แล้วแต่
นี่นี่เป็น
งามอยู่
นี่เอาเป็น คือสิงามอยู่บนนี้เบิ่งชม ปึ๊บนานงามอีหลี
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ ได้ชอบ
แพงก็ดีใจหลายเนาะ หลังจากแม่น้องลิงได้ไปบัดนี้สาวพรทิพย์ก็ได้บ่แพงก็ดีใจนำขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้สนับสนุนและก็ช่วยเหลือเข้ามาเนาะ ทางคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์นำ
เอองามเป็นเอา อืมอย่างไม่เดียว ตัวนี้คือสีงามเป็น
ตัวนี้
เลยงามดู
บ่
นี่งามอยู่เป็น
เมื่อวานนี่เมื่อวานตารางเฮือนเลยเนาะ
อืมไว้ตารางเฮือนเอ้ยไว้ในเฮือนใหม่นั่นแหละมันแบบ
อย่าให้ตากแดดเด้อแตกเบิด
อืม
ตากแดดนะ บานประตูเมื่อเมื่อเก็บไว้ดีๆ
ต้องเอาอันไม้เต็งเห็นเอกเนาะเมื่อ
ไม่เต็งก็ยังปกกัน
ตัวนี้ ตัวนี้
เอาผ้าปกไว้คักแน่แล้ว
ตกน้ำ
อืมตกหนา
เอาบ่
ตัวนี้ที่ได้
บ่ทันเห็น
ตัวนี้คือสีงามเลยเป็น
ตัวนี้บ่
เก็บพอได้อยู่ดอก
บ่
อืม โอ้
เลือกไปพี่น้อง
ตัวนี้เด้
อืมติดแค่ตัว
เด้งาม
ตัวนี้เนาะ บ้านก็บ่อยากไปลองเลิกปานใด
อืม
ก็เฮ็ดมาสุด
ปกติเนาะ
แม่นไม่อยากตึก
อืมงามอยู่
ส่วนหลายก็ต้อง เอาเมื่อแล้วเก็บรักษาไว้นี่แหละ
อืม
แม่น เมื่อและทางที่ดีน่ะตัวใดมันแห้งน่ะทาสีไว้ ปัดปัดปัดกวาดให้สะอาดแล้วทาสีสแลก
อืม บ่แตกบ่
อ๋อตัวมันบ่ทันแห้งน่ะอย่าเพิ่งทาตัวใดมันแห้งแล้วทำความสะอาดทาสีสแลกไว้ กันมอดกันหยังถ้า
เรื่องภาษาแล้วเจ้า เรื่องอะไร ไม่เขียนเราเขียนไปไหน
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง สิบสี่บานเนาะ ตกบานอยู่ ตกอยู่ บานละสามร้อยห้าสิบแต่เพิ่นลดให้สามร้อยพี่น้อง เหลือบานละสามร้อยเนาะ ดีมกดีใจหลาย
นี่ตัวนี้งามแต่พอเปลี่ยนตัวนี้เลยบ่ อืม
ไปแล้วจึงให้เราหยิบเปลี่ยนให้
เออใช่ใช่ใช่
มันแล้วคนมันยาก
อืม
เอาไว้นะให้เราหยิบขึ้นไปให้ตัวใดบ่เอาให้เราปาไว้
เด้อนี่ตัวนี้เด้อ
เลยเลย
ตัวนี้มันมันมันแมงนี่เด้มันแมงในขอบมัน
อันนี้เป็นไม้แค้นเนาะ
สาม นับไปสองสอง
ฮะ สองสี่หก แปดสิบสองสามเออสี่สี่เลย สี่สี่สี่
นับไปพลาดแล้ว เรื่องพวกนี้เรื่องตัวอยากเปลี่ยนตัวอยากเปลี่ยน
สิบสี่บาน
ตัวนี้นี่ตัวนี้งามเลยนี่บ่ได้มีห้อยแมง
เออตั้งไว้นะตัว
ตั้งไว้
เออเปลี่ยน เอาไปส่งให้มันนี้ได้ปะ
เปลี่ยนหนึ่งสองสามตัวที่สี่เด้อ
โดยมื้อนี้
โดยโดย
มื้อนี้เลยก็ได้
เดี๋ยวเปลี่ยนนะ
ไปส่งมือไปส่งมือนี่บ่
เออ ไปเคลียร์พื้นที่เด้ออยู่เฮือน อย่าให้ตากแดดกับตากฝนเด็ดขาด
ห่อแล้วก็ตั้งให้ห่อห่อห่อ
แม่น
ได้แล้วเนาะพี่น้องขอขอบคุญขอบคุณเอฟ
เอ๊ะเดี๋ยวแกมาก
ซีเบิร์ดสุขุทุกคนแล้วก็
คิดบินนะ
ขอขอบคุณขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วย support เข้ามาเบิร์ดสุขุทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็โดยเฉพาะก็คุณแม่เนาะเพิ่น ซื้อวงกบให้สะพรก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อสะพรดีใจหลายแม่เอ้ย <laughs> คิดว่าอัน สิได้อยู่บ่ <laughs> ว่าบานนี่เนาะ
โอ้ย
ก็ได้เนาะคุณแม่ซื้อให้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆให้แม่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งค้าขายง่ายมือก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เด้อ
พี่น้องไปแบบ ไปเบิ่ง ให้เพิ่นเขียนบิลให้ว่าสิเท่าใดเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง
ได้หน่อไม้มาแกงได้ใส่แกง แกงหน่อไม้
ก็สิเขียนบิลให้ โดยบานสิบสี่บานอ่ะ
มีแต่บ้านหน้าต่าง
แต่บานหน้าต่าง
บ้านอันใหญ่ยังบ่ทันเอา
ที่มันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วเนาะแม่นบ่
โดย ทั้งเพิ่นก็ลดให้ตลอดพี่น้องเอ้ยทั้งอ้ายเพิ่นก็ได้ <laughs> ปกติว่า
อ่าปันกันปันกัน
แม่นอิหยังมันก็แพงเนาะอ้าย ช่วงนี้
จักใบก่อนเลยสักสี่
สิบสี่
สี่
สี่ แล้วนั่งติ้มอีกบ่
แม่น
เออมุนเลย เพื่อนเลย
<laughs> ก็สิคิดเงิน
อันนี้ค่ายังร้อยนี่
อันนั้นของกวดอันนั้นกับ
ค่ะ
หนักโคกกับ
แล้วก็ไปส่งเลยบ่
ส่งเลยสองพันสองเนาะอ้าย
สี่พันสอง
สี่พันสองบ่
เลขสี่
พี่น้องเลขสี่ว่าแพงสองพันสองคือสิถือแท้เชียว สี่พันสองพี่น้อง โอ้ยเนาะอันตาผูกกันนี้ก็ได้ ทั้งเบิดกะ สี่พันสองร้อยพี่น้องเพิ่นลดให้เนาะปกติเพิ่นขายบานละสามร้อยห้าสิบแต่ทางอ้ายเพิ่นลดให้เพราะว่าเคยมาเอานำเพิ่นเลยๆก็ขอบ บุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นนำเนาะพี่น้องที่ลดให้ตลอดเนาะก็ดีใจหลายอ้าวมาฮอดนี่บ่แพงก็สิ ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลือกแล้วเรียบร้อยก็ ก่อนอื่นก็ขอให้คุณแม่อยู่ดีมีแรงเด้อเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อคุณแม่ ค้าขายก็ขอให้ร่ำให้รวย คุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เนาะ
บ้าน
แพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง
สบายดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี สบายดี